สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I love
I love
Love Japanese
Japanese
Japanese เก่งกี่เก่งกี่วันนี้นะคะ แบบว่าไม่ได้เจอคุณทากานานมากเลยเนาะ
ครับ
ฟุกัต
ประมาณนี้สองเดือนใช่ไหม
สองเดือนได้แล้วมั้ง
<laughs>
อ่าครับ
อืม
คุณทากะไม่สบายนะคะ วันก่อนคุณทากะเป็นไข้หวัดใหญ่
ใช่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้คือร่างแจ่มใสแล้ว หน้าตาแบบว่า
ดีไหม
อืม
ดีแล้วดูยิ้มแย้มนะคะ
ดีแล้วดีแล้วอืม
<laughs> เต่งตึงนะคะ เต่งตึง
แล้วก็แล้วก็วันนี้เอ่อกล้องก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะวันนี้นะคะ เราได้อัปเกรดจากทาง YouTube นะคะ
อ่
ให้ใช้
อ๋
า
กล้อง
อ
ใหม่ขึ้นนะคะ รุ่นใหม่ขึ้นวันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำว่า
อ่า
เก่งแต่ปาก ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า
พูดว่า口だけนะครับ
อะไรคะ
อืม
口だけครับ
คุจิแปลว่า ปาก แล้วก็ดาเกะแปลว่าแค่นะคะคำนี้ใช้บ่อยไหม
อืมบ่อยมากนะครับก็อย่างเช่นนะ มีเพื่อนที่ชอบแสดงฐานะนะ
อืม
ก็บอกว่าเขาเนี่ย เก่งแต่ชอบเก่งแต่ปากอืมอย่างนี้อ่ะ
อืม แบบฐานะก็ได้แล้วก็อย่างความสามารถใช่ไหมอย่างเช่นบอกว่า
อืมใช่ใช่ใช่
ผมเก่ง
อืมใช่
ฉันแบบเล่นเทนนิสเก่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ได้เก่ง
อืม ก็ อืมใช่ก็ก็เป็นคนที่ขี้อวด
อืม
ขี้ <laughs> วันนี้เราสอนคำนี้เพื่อให้แบบว่าเวลาดูหนังดูละครนะคะ
อืมอืม
ก็จะได้รู้ว่าแปลว่าอะไรนะคะ ไม่ได้สนับสนุนให้จะเอาไปพูดกับคนญี่ปุ่นนะคะ งั้นมาดูประโยคตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ
เขาชอบกินแต่ปากแปลว่า彼はいつも口だけだね。彼はいつも口だけだねนะครับ
อืมนะคะ คือเราก็นินทานะคะว่าเฮ้ยเขาแบบเก่งแต่ปากเนาะนะคะ
อืม
งั้นมาดูสถานการณ์ตัวอย่างดีกว่าเนาะว่าใช้กันตอนไหนยังไงเนาะ
อืม
ไหนไหนขอแบบลอง อะไรนะ ลองไควะกันหน่อย
อืมโอเคนะครับ今年こそは結婚するぞ。
โอ้
いつも毎年言ってるよね。
อืม
口だけじゃない？
<laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะคะเมื่อกี้ก็คือทาคุมิบอกว่าเนี่ย ปีนี้เนี่ยจะแต่งงานละ ปีนี้จะได้แต่งงานแน่นอนแล้วทีนี้คุณทากะก็บอกว่าพูดอย่างนี้ทุกปีเลย
อ๋อ
เก่งแต่ปากหรือเปล่าเนี่ย นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อาจจะฟังไม่ทันขอช้าๆชัดๆอีกรอบได้ไหมคะ
今年こそは結婚するぞ。今年こそは結婚するぞ。
毎年口だけだよね。毎年口だけだよね。
นี่คือเป็นสถานการณ์วิธีใช้บางทีเราพูดแซวกับเพื่อนก็ได้นะคะ ว่าเอ้ยดีแต่พูดหรือเปล่า เก่งแต่ปากหรือเปล่านะคะ ก็มีได้สองความหมายเนาะเก่งแต่ปากดีแต่พูดนะคะ คือจริงๆทำไม่ได้หรอกแต่ว่า
อืม
พูดอย่างเดียว
อืม
นะคะ ก็คือคุจิดาเกะนะคะ ค่ะวันนี้เราก็เรียนมาหนึ่งคำนะคะคำว่า
口だけ。
นะคะ ก็อย่าลืมจำแล้วก็ อืม ใช้ดีหรือเปล่าเนาะ <laughs> อาจจะจำไว้แล้วก็เป็นความรู้นะคะ เผื่อเวลาดูหนังดูละครหรือได้ยินคนญี่ปุ่นพูดก็จะได้เข้าใจความหมายนะคะ
オッケー、ナイスだ。
ค่ะ เวลาของเราก็หมดแล้ว อย่าลืม subscribe ที่ช่อง I love Japanese นะคะ
I love Japanese.
แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามถามพวกเราคุณทากะไมหรือทาคุมินะคะ สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟแจแปนิส ดอท โอ อาร์ จี นะคะ ค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ